สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ชมหลวงตาบุญชื่นนะครับ เมื่อช่วงเช้านี้หลวงตาบุญชื่นได้ออกบิณฑบาตนะครับ กับญาติโยม ที่วัด อำปึลนะครับ หรือว่าวัดเสาคีรีมาศ อำเภอ พนมดงรัก ประชาชน ที่ทราบข่าวใกล้เคียงบริเวณรอบๆวัด หรือว่าเดินทางมาจากไกลๆก็มีนะครับ มาเฝ้ารอการใส่บาตรหลวงตาบุญชื่น กันเยอะเลยครับ เสร็จแล้วก็ถวายเช้าแล้วก็สวด มนต์เทศนากับญาติโยม ชาวบ้านมารอฟังเยอะเลยครับ ชาวบ้านรอส่ง หลวงตาเดินธุดงค์ต่อไปด้วยครับ ซึ่งพระสงฆ์ในวัดก็ ส่งหลวงตาออกเดินธุดงค์ เมื่อช่วง ประมาณเจ็ดโมง จุดมุ่งหมายของวันนี้ก็คือไปที่อำเภอกาบเชิงนะครับ เป็นอำเภอที่สองของจังหวัดสุรินทร์ เราก็มามาดู การเดินธุดงค์ในวันนี้นะครับ ว่าหลวงตาจะเดินไปได้ถึงถึงไหนครับ เพราะเส้นทางก็ยาวไกลเหมือนกัน อากาศก็ร้อน ชาวบ้านก็ตลอดเส้นทางชาวบ้านก็มารอ รับ ถวายน้ำให้หลวงตา กราบไหว้หลวงตาครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากที่ชาวบ้าน เลื่อมใสใน พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีนะครับ นานๆครั้งเราจะได้เห็นเรื่อง พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีแล้วชาวบ้านศรัทธากันอย่างล้นหลามแบบนี้นะครับ พระสงฆ์ก็ออกมาพระสงฆ์ประจำวัดอำปึลนะครับ ก็ออกมาส่งหลวงตา ถึงนอกวัดเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ ดีใจกันครับ ได้มา กราบไหว้หลวงตาบุญชื่น หลังจากที่ได้ทราบข่าวจาก สื่อมวลชน หลายๆแขนงก็ นำเสนอข่าวกันครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เรื่องเป็นเรื่องที่ประชาชนได้ฟังแล้วก็สบายใจ เราเราก็ ชื่นชม หลวงตา เป็นพระ ที่ฉัน มื้อมื้อเดียวนะ พระสายธรรมยุทธ์สายป่าที่หลวง หลวงตา ศรัทธาหลวงปู่มั่นก็หลวงตาก็เจริญรอยตามหลวงปู่มั่นออกธุดงค์ มาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่ง มาช่วงหลังนี้ก็ประชาชนทราบข่าวจากสื่อก็จะมารอต้อนรับกันตลอดเส้นทาง จากวันนี้พนมดงรักก็ไปกาบเชิง แล้วก็ไปบัวเชก ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วต่อไปก็จะไปที่จังหวัดอุบลก็น้ำยืน นาจลวย บุญทลิก เขื่อนสิรินธร ออกไปทางนู้นนะจุดมุ่งหมายก็คือกลับไปที่ บ้านเสาเล้าจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เป็น ที่สำนักของ หลวงตานะครับ ถิ่นบ้านเกิดครับ ก็วันนี้เราก็มาเฝ้าติดตามกัน ตลอดเส้นทางนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเราจะอัปเดตให้ชมอีกครั้งกดติดตามไว้นะครับ ช่องสม A to M นะครับ แล้วเราก็ มาดูกันว่าคืนนี้หลวงตาจะไปจำวัดที่ไหนนะครับ หรือว่า เดินไปถึงไหน อย่าลืมนะครับ สวัสดีนะครับ เย็นๆเราจะมาอัปเดตกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ